วันนี้จะทำน้ำยาล้างจานหรือเรียกว่าน้ำยาอเนกประสงค์ ให้ดูนะคะ สามารถนำไปขัดห้องน้ำล้างจานหรือว่าซักผ้าได้นะทุกคน เนี่ย ฟังให้จบนะคะ จะได้เข้าใจมะนาวที่มีเยอะๆมะกรูดแล้วก็มะเฟือง 3 อย่างนี้ทำได้นะคะ มีอะไรบ้างมาดูกัน เนี่ยค่ะ มีผงข้น มี หัวเชื้อ N70 นะทุกคน พอดีมันเลอะนิดนึง แมวมากวนนะคะ N70 1 กิโล ผงข้น 1 กิโล โซดา 2 ขวด และถ้าใครจะใส่ซันไลต์ 1 ซอง 20 บาทลงไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อการชะล้างที่ดีขึ้น หรือถ้าใครไม่ใส่น้ำต้มมะกรูดก็ดีจริงๆ ทีนี้เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ให้ทำตามนี้นะทุกคนจะได้ไม่เสียเวลาในการไปคนคนคนนะคะ เมื่อก่อนทำใหม่ๆอ่ะต้องคนให้ N70 มันละลายซึ่งเสียเวลามากเลย ในครั้งแรกนะคะ ให้เราเติมน้ำต้มมะกรูดมะนาว น้ำต้มมะกรูดมะนาว มะละกอดิบ นะ หรือมะเฟืองก็ได้นะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นน้ำต้มมะกรูดอย่างเดียวนะทุกคน อย่างต่ำๆใช้มะกรูด 1 กิโลกรัมขึ้นไป นะคะ จะได้น้ำให้อย่างต่ำนะคะ ประมาณ 3-5 ลิตรนะทุกคน 3-5 ลิตร ในตอนแรกนะคะ เราจะใส่ ผงข้นลงไป 1 กิโลกรัม แล้วก็ N70 1 กิโลกรัมนะคะ ครั้งนี้คือมันจะเละๆนิดนึง เดี๋ยวนะ บีบเอาให้หมดเลยนะคะ ทำออกมาแล้วอย่างต่ำๆให้มันได้ 10 ถึง 11 ลิตรนะ บางคนทำได้นิดเดียวเองนะคะ นั่นคือผิดสูตร เพราะเราต้องการทำแล้วให้ได้แบบ น้ำยาที่พอดีพอดีนะคะ ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวเกินไป บางคนก็ไม่รู้สูตร โอเค เดี๋ยวเล็กขอหยุดวิดีโอทำให้ดีๆก่อนนะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ กะละมังที่ใช้ผสมให้ใช้กะละมังพลาสติกนะทุกคน เพราะว่าผงข้นก็คือเกลือ ถ้าใช้อลูมิเนียมนะคะ คือ มันจะกัดแล้วทำให้กะละมังเรารั่วและเสียหายนะคะ ก็คนเลย ใช้ไม้พายหรือว่าเป็นพวกตะหลิวซิลิโคนแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ใส่น้ำต้มพวกสมุนไพรอะมะกรูดมะนาว หรือว่า มะเฟือง แล้วก็มะละกอดิบ มะละกอดิบล้างให้สะอาด ต้มทั้งเปลือกเลยนะคะทุกคน ใส่น้ำคลุกคลิกลงไปก่อน ให้ใช้ผงข้นและ N70 ละลายลงไป บางคนคือใส่น้ำเยอะๆไปเลยนะคะ แล้วก็มาใส่ N70 หัวเชื้อแล้วก็ผงข้นในน้ำเยอะๆอย่างนั้นนะคะ คือ N70 มันจะละลายช้ามาก อันนี้คือใช้ผงข้นและหรือเกลือนะ ในการแบบไปคนช่วยให้ N70 ละลายเร็วขึ้นนะคะ ตัวเนี้ย คนไปเรื่อยๆ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราใส่ น้ำสะอาดน้ำเปล่านะคะ ลงไป ประมาณ 3-4 ลิตรนะคะ ใส่ลงไปก่อน ค่อยๆเติมนะคะ แล้วเราก็คน จากนั้น ให้เติม น้ำต้มมะกรูด ใส่ลงไปเลยค่ะ เรากรอง เอากากออกแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ น้ำยาเราก็จะเป็นแบบนี้ น้ำเปล่า 4 ลิตรเนาะ น้ำเปล่า 4 ลิตรนะคะ แล้วก็ น้ำต้มมะกรูด 4-5 ลิตร ตีไปก็จะเป็น 9 ลิตรแล้ว มันจะได้เนี่ยเห็นไหมคะ เริ่มข้นขึ้นมาละ 9 ลิตร แล้วก็ผงข้น บวก หัวเชื้อ N70 นะคะ ตีไปก็จะ 10 ลิตร ก็ให้เราดูนะคะ ถ้าข้นมากเราก็เติมน้ำได้อีกประมาณ 1 ลิตรนะ ให้มันได้ 10-11 ลิตรจะพอดี บางคนก็ทำได้แบบ 12 ลิตรนะคะ แล้วแต่ความชอบนะ เห็นไหม เห็นไหม ถ้าเราละลายผงข้นกับ N70 แล้วก็ใส่น้ำต้มสมุนไพรลงไปคลุกคลิกอ่ะ มันจะไม่ได้เสียเวลา ซึ่งเล็กเคยทำตอนแรกเลยนะคะ ที่เขามาสอนนะ คือเทน้ำรวมกันไปหมดเลย แล้วก็เทผงข้นลง N70 ลง โอ้โห คนอยู่นั่นแหละค่ะ คนยังไงก็ไม่ละลาย อันนี้คือมันข้นนะคะเนี่ย ขนาดผงข้นมันยังไม่ละลายดีนะ มันจะข้น เดี๋ยวเราเติมน้ำอีกนะคะ ก่อนเติมน้ำให้เราเติมโซดา ทำไมต้องเติมโซดา โซดาจะทำให้แบบใสสะอาดค่ะ เพิ่มความใส ใส่โซดาลงไป 2 ขวดนะคะ เวลาแบบซักเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ล้างห้องน้ำนะคะ มันจะมีความเงาใสวาว เวลาเราใส่โซดาเนาะ บวกกับมะกรูดนะคะ ซึ่งมะกรูดผิวของมะกรูดมันจะมี น้ำมันเมนทอลนะคะ เนี่ยมันจะเป็นฟอง แต่นานไปเดี๋ยวมันก็ยุบลงค่ะ ในผิวมะกรูดมีน้ำมันเมนทอลนะคะ มันจะมันๆใช่ไหม เวลาขัดห้องน้ำหรือว่าซักผ้าหรือว่าล้างแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้ำยามันจะทำให้แบบ ภาชนะที่เราล้างเนี่ยใสขึ้นมานะคะ นี่เดี๋ยวเล็กจะใส่ เพิ่มประสิทธิภาพนะคะซันไลต์ไปด้วย สูตรใครก็สูตรมันนะทุกคน แต่เล็กใส่ตัวนี้แล้วมันจะล้างได้ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ มือมันลื่น เอากรรไกรดีกว่า นี่ น้ำยาล้างจานที่ ชอบและใช้ดี ที่สุดสำหรับเล็กก็คือซันไลต์นะทุกคน แล้วก็สีเหลืองที่ได้ ไม่ได้เติมสีนะคะ ใครที่ชอบแบบสีเหลือง เข้มขึ้นก็สามารถ ใช้ สีผสมอาหารได้ แต่เล็กจะไม่ใส่นะคะ เนี่ย สีเหลืองๆอ่อนๆเนี่ยจะมี สีของ มะกรูดน้ำต้มมะกรูดนะคะ แล้วก็ ซันไลต์1ห่อห่อละ20 บาท ใครจะใส่แบบห่อ40ก็ได้นะคะ นี่คนแบบนี้เนาะ ได้แล้วค่ะเนี่ยผงข้นยังละลายไม่หมดนะคะ ความเข้มข้นจะมีอีก เดี๋ยวเล็กจะเติมน้ำลงไปอีกสักประมาณ1 ลิตรนะทุกคน นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ เรียบร้อยแล้ว คนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็ข้นขึ้นมา ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 20-30 นาที แล้วเราก็มากรอกให้ฟองมันแบบสงบลงนะคะ เมื่อกี้ตอนแรกอะเห็นไหม มันยังเหลวๆอยู่ ใช่ไหม ที่เติมน้ำอะเห็นไหม ตอนนี้คือข้นแล้วค่ะ คือข้นแล้วค่ะ เนี่ย ได้น้ำยาล้างจานเยอะมากนะคะ ตีไปเลย 10 ลิตรนะคะ 10 ลิตร แจกจ่าย เอาไปให้แบบที่ศาลากลางบ้านที่เขาได้ใช้นะคะ ที่วัด ญาติพี่น้องมาก็แจกจ่าย เราก็ใช้นะคะ ซักผ้านี่ได้ดีมากเลยทุกคน ขัดห้องน้ำก็ได้นะคะ นี่ ล้างรถก็ได้นะ ล้างรถมอเตอร์ไซค์นะคะ คือถ้าใครรักรถยนต์ก็ไม่กล้าเอาไปล้างก็ไม่เป็นไรเนาะ เนี่ย แต่มันใช้ดีมากค่ะ 3 in 1 เลย นี่เห็นไหม เริ่มข้นสวยนะ สวยมาก ก็ตามนี้เลยนะคะ ใครไม่เข้าใจอะไรก็ถามมาได้นะทุกคน เน้นย้ำนะคะ เดี๋ยวพูดอีกที มี N70 1 กิโล ผงข้น 1 กิโลกรัมนะคะ น้ำสะอาดใช้ประมาณ 4 ลิตรก่อนนะคะ แล้วก็น้ำต้มสมุนไพร สิ่งที่นำมาต้มรวมกันได้อย่างต่ำๆ 1 กิโลกรัมขึ้นไป รวมๆกันก็ได้นะคะ จะ 1 โลหรือ 2 โลก็ได้นะ ก็จะมีมะกรูด มะนาว มะเฟืองนะคะ หั่นผสมกันก็ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือมะละกอดิบนะคะ ล้างให้สะอาดใส่ไปทั้งเปลือกทั้งยางเลยเนาะ ต้มออกมาแล้วกรองออกมาให้ได้น้ำ 5 ลิตร น้ำเปล่า 4 ลิตร น้ำต้มสมุนไพร 5 ลิตร เป็น 9 ลิตรแล้วนะคะ เติมโซดา 2 ขวด แล้วก็ N70 บวกผงข้นก็จะได้เป็นอีก 1 กิโลนะคะ หรือถ้ามันข้นเกินไปก็เติมน้ำสะอาดให้เป็น 5 ลิตรก็ได้ น้ำยาที่ได้ก็จะตีไปประมาณ 10 ลิตรนะคะ 10 11 ไม่เกิน 12 ลิตรนะ จะพอดีนะทุกคนนี่ ก็รอให้ฟอง เนาะ มันยุบแล้วเราก็กรอกใส่ขวดได้เลยค่ะ เตรียมขวดน้ำไว้ไม่ต้องทิ้งนะคะ นี่ เวลาใช้ก็เอาไปเติมใส่ขวดที่เรามีอยู่นะคะ น้ำยาล้างจานน่ะ เอาขวดพวกนี้เติมได้เรื่อยๆ เลยค่ะ ใช้ดีมาก โอเค เล็กจะไม่ได้มากรอกให้ดูนะ มาทำให้ดูแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เป็นคลิปที่ยาวมาก แต่อยากให้ทุกคนทำเนาะ สวัสดีค่ะ